มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ณบ้านเลขที่ 46 หมู่ 6 ตำบลบางเดื่อ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ โดยมีนายไพรัตน์เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัว นายอุดมเพิ่มเกษร ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าว ประสบเหตุอัคคีภัย เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2565 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาทิสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มอบเงินและสิ่งของ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย